สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมาฝึกทำข้อสอบกลางภาคปี 63 กันนะครับ ข้อ 11 ครับ ให้ y เท่ากับ ln ของเจ้า x กำลัง 3 คูณกับ e ยกกำลังลบ 3x นะครับ ถ้าเราเอา y ไป diff เทียบ x ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ถามว่า a กับ b ที่ปรากฏในผล diff เนี่ย เอามาลบกันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากโจทย์เราจะเห็นว่ามันเป็น ln นะครับของ 2 ตัวคูณกัน เราสามารถใช้สมบัติของลอการิทึมให้เป็นประโยชน์ได้เนาะ ln ของ x กำลัง 3 คูณกับ e กำลังลบ 3x ลบ log ของ 2 ตัวคูณกัน สามารถแยกเป็น log หน้าบวกกับ log หลังได้เนาะก็กลายเป็น log ของ x กำลัง 3 บวกกับ log ของ e กำลังลบ 3x นะครับ ตรงจุดนี้เราสามารถย้ายชี้กำลังของไส้ลอการิทึมมาไว้หน้า log ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กๆก็จะได้ว่า y เท่ากับ 3 ln x หรือ ln x ลบด้วย 3x ln e นะครับ ตรงตำแหน่ง ln e นี้อาจารย์ทวนนิดหนึ่งนะครับ เราทราบว่านะครับ เราทราบว่าln e หรือ ln e เนี้ยนะครับ ln ของ e มันคือ log ของ e ฐาน e นะครับ ln คือฐานธรรมชาติเนาะ ซึ่งฐาน e เนี่ย e ฐาน e ก็จะได้ 1 นะครับ ถ้าฐานกับไส้ log เท่ากันก็จะเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นแปลว่า ln e หรือ ln e ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลข 1 เหลือแค่ลบ 3x เนาะนะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ 3 ln x ลบด้วย 3x คราวนี้อาจารย์จะ diff ละ เราก็เลยได้ว่า dy by dx คือ diff 2 ตัวบวกกัน 3 diff ln x ได้เศษ 1 ส่วน x แล้วก็คูณต่อด้วย dx by dx ไม่เขียนเนาะ ลบด้วย 3 diff x ได้ 1 นะครับ เพราะฉะนั้น dy by dx ก็คือ 3 ส่วน x ลบด้วย 3 นั่นเองนะครับ ถ้าเทียบกันจากโจทย์เขาบอกว่า dy by dx เท่ากับ a ส่วน x นะครับมันเราได้ค่า a ออกมาละ a ก็ต้องเป็นเลข 3 ถูกไหม บวกด้วย b ครับ บวกด้วย b ค่าคงที่ที่เขาบวกด้านหลังก็คือลบ 3 แปลว่า b boy ก็จะเท่ากับลบ 3 นั่นเองนะครับ เราก็เลยได้ค่า a เท่ากับ 3 แล้วก็ค่า b เท่ากับลบ 3 ตามลำดับ ดังนั้นคำถามของเขาคือเอา a ตั้งลบด้วย b ก็จะเท่ากับ 3 ลบด้วยลบ 3 อีกทีนะครับ เท่ากับ 6 คือคำตอบของข้อนี้ครับ ข้อ 12 ครับกำหนดให้ y เป็น 3 กำลัง x คูณกับ log x ฐาน 3 ถ้า dy by dx หน้าตาเป็นแบบนี้ ให้หาว่าค่า a กับ b รวมกันเท่ากับเท่าไหร่เนาะนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ของเรา y เป็นผลคูณนะครับ เป็นการคูณกันของ log กับ expo ซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการคูณกันเราก็ต้องใช้การ diff ผลคูณเนาะ dy by dx ก็จะเท่ากับหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์สีไว้ให้หน้าคือสีฟ้าหลังคือสีเหลืองเนาะเพราะฉะนั้นตามสูตรหน้า diff หลัง 3 กำลัง x diff หลังคือ diff log x ฐาน 3 เนาะได้เป็นเศษ 1 ส่วน x ต่อด้วย ln 3 แล้วก็ dx by dx นะครับ diff ไส้ log อีกทีหนึ่งถูกไหมอันนี้คือหน้า diff หลังนะครับ หน้าคือสีฟ้า ส่วน diff หลังคุณครูให้เป็นสีเหลืองแล้วเนาะอันนี้คือ diff ละ บวกด้วยหลัง diff หน้า บวกด้วยหลังนะครับ หลังคือ log x ฐาน 3 diff หน้าคือ diff 3กำลัง x นะครับ diff a กำลัง u ได้ 3 กำลัง x ln 3 แล้วต่อด้วย diff ไส้ log ก็คือ r diff ชี้กำลังนะครับ ก็เป็น dx by dx นะครับ เราจะเห็นว่า dx by dx เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น 1 หมดเนาะ เพราะฉะนั้นจะเหลือเท่ากับ ชิ้นหน้านะครับเป็น 3 กำลัง x หารด้วยนะครับ ตัวหารก็เป็น x กับ ln 3 เนาะ ส่วนอันหลังคุณครูขยับตำแหน่งนิดนึงเพื่อให้เหมือนโจทย์เป๊ะเลยก็คือ 3 กำลัง x คูณกับ log ของ x ฐาน 3 แล้วก็ค่อยคูณกับ ln ของ 3 อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น dy by dx หน้าตาเป็นแบบนี้เทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเราก็จะได้ว่าค่า a ของเขานะครับ ค่า a ที่โจทย์สงสัยก็คือ 3 และก็ค่า b ของเขาก็คือ 3 เช่นกันเนาะนะครับ a บวก b ก็เลยเป็นดังนั้นค่า a บวก b ก็เลยตอบ 3 บวก 3 ได้ 6 นั่นเองนะครับ ข้อ 13 นะครับ ให้ y เท่ากับ tan x บวกกับ cot x แล้วก็ถ้า dy by dx หน้าตาเป็นแบบนี้ ให้หาค่า a นี่ชี้กำลัง sec เนาะบวกกับ b กำลัง2นะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นผลบวกธรรมดา เพราะฉะนั้นการ diff y เทียบ x ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นผลบวกของตรีโกณทั้งคู่เลย ก็จำเป็นต้องจำสูตรนะครับ ของตรีโกณได้เนาะ dy by dx เท่ากับ diff tan ได้ sec กำลัง2ก็จะเป็น sec กำลัง 2x ต่อด้วย dx by dx เนาะแล้วก็บวกกับ diff cot บ้างด้านหลังนะครับ diff cot ได้อะไร diff cot ได้ลบ cosec กำลัง2 u u คือ x ก็ต่อด้วย dx by dx ใช่ไหมครับ ก็ได้เท่านี้เนาะเพราะฉะนั้น dy by dx ก็เลยเป็น sec กำลัง 2x นะครับลบด้วย cosec กำลัง 2x นะครับทีนี้เราไปเทียบ a กับ b ของเขากัน a ของเขาคือชี้กำลังของ sec นะครับ a ของเขาคือชี้กำลังของ sec เพราะฉะนั้น a ก็คือ 2 เนาะ ส่วน b คือเลขหน้า cosec นะครับเพราะเลขหน้า cosec ต้องรวมประจุด้วยเพราะเขาบวกใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นติดลบเนาะเพราะครูได้ค่า b boy ออกมาเป็นลบ1นะครับ เราก็เลยได้ค่า a แล้วก็ b boy เท่ากับ 2 แล้วก็ลบ 1 ตามลำดับนะครับ ถามนะครับa บวก b กำลัง 2 a บวก b กำลัง 2 ก็จะเท่ากับ 3 เนาะ ข้อ 14 นะครับกำหนดให้ y เป็น sec บวกกับ arc sin เนาะ ถ้า dy by dx หน้าตาเป็นแบบนี้โออีลุงตุงนางมากเลยนะครับ ให้หาค่า a กับ b มาลบกัน a จะอยู่หน้า sec tan นะครับ sec tan ส่วน b อยู่ตรงหน้า sin หารด้วย root อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็น sec กับ arc sin บวกกันเนาะ เวลาเรา diff ก็ diff ผลบวกเฉยๆเนาะ เพียงแต่ว่าอันหน้าต้องเป็น diff ตรีโกณ ส่วนอันหลังเป็น diff inverse ตรีโกณนะครับ diff arc นะ ก็ diff y เทียบ x จะเท่ากับ diff ตัวหน้าคือ diff sec นะครับ diff sec u คุณครูไฮไลท์ไว้นิดหนึ่ง ตามสูตร diff sec u จะได้ sec u tan u แล้วก็ du by dx นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ sec u sec ก็คือ u 5x บวก3เนาะ tan u tan ของ 5x บวก 3 แล้วก็ต่อด้วย du by dx นะครับ ก็คือ diff 5x บวก 3 อีกทีนะครับ เทียบ x อันนี้คือด้านหน้า ส่วนอันหลังนะครับ บวกด้วย arc sin arc sin เนี่ยนะครับ arc sin u นะครับ ตามสูตรของ arc sin ก็จะเป็นเศษ 1 ส่วน square root 1 ลบ u กำลัง 2 ถูกไหมเป็น 1 ส่วน square root 1 ลบ u กำลัง 2 1 ลบ u ของเราคือ cos x นะครับกำลัง 2 แล้วก็ต่อด้วย du by dx เช่นกันก็คือ diff cos x นะครับ เทียบ x นะครับ ซึ่งทั้ง 2 อันนี้นะครับก็จะมีสิ่งที่ต้องทำต่อคืออนุพันธ์ตำแหน่งหลังเนาะ อันหน้า diff 5x บวก 3 ได้ 5 ส่วนอันหลังคือ diff cos ก็เป็นการ diff ตรีโกณอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้เป็นอาจารย์เยื้องนิดนึงนะ ก็กลายเป็น sec ของ 5x บวก 3 แทน 5x บวก 3 นะครับ แล้วก็ diff 5x บวก 3 อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง diff 5x ได้ 5 diff 3 ได้ 0 เนาะ ก็ได้เป็นเลข 5 นะครับ รวมกับข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้นะครับตัวหาร 1 คูณกับ diff cos เนาะมันตัวหารคุณครูเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น square root ของ 1 ลบ cos กำลัง 2 เขียนกำลัง 2 ตรงตำแหน่งนี้ก็ได้ถูกไหมนะครับ ในขณะที่ diff cos กูเปลี่ยนเป็นสีแดง diff cos จะได้ลบ sin นะครับ diff cos ได้ลบ sin u แต่ว่า u ของเราคือ x นะครับ คุณก็ไม่ diff x เทียบ x แล้วเพราะได้ 1 เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้ dy by dx หน้าตาเป็นแบบนี้เขียนซ้ำอีกทีนึงแล้วกันเนาะคุณครูย้าย 5 มาข้างหน้า 5 sec 5x บวก 3 แทน 5x บวก 3 นะครับ แล้วก็บวกต่อด้วย ลบ sin นะครับลบ sin x หารด้วย square root ของ 1 ลบด้วย cos กำลัง2เนาะนะครับ square root ของ 1 ลบด้วย cos กำลัง2เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับซึ่งถ้าเราเทียบตัวแปร a นะครับคือเลขที่อยู่หน้า sec x tan x เราก็จะได้ค่า a ออกมานะครับเป็นเลข 5 นั่นเองส่วนค่า b คือเลขที่อยู่หน้า sin นะครับตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายบวกเนาะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายบวกและเลขหน้า sin ก็คือเลขลบ1นั่นเองเราก็เลยได้ค่า a กับ b มานะครับได้ a และ b นะครับเท่ากับ 5 กับลบ1ตามลำดับเนาะตอบข้อนี้นะครับดังนั้น a ลบ b ก็จะเท่ากับ 6 นะครับข้อ 15 นะครับกำหนดให้ f(x) หน้าตาเป็นแบบนี้ถามอนุพันธ์ f เทียบ x แล้วแทนค่า x ด้วยเลขลบ1เนาะขั้นตอนการทำก็คือเราต้องหาอนุพันธ์ก่อนเนาะแล้วค่อยแทนค่า x ด้วยเลขลบ1หลังจากที่ diff แล้วนะครับจัดรูป f(x) นิดนึงเพื่อให้ diff ง่ายขึ้นเนาะ f(x) คือ2บวกด้วย3คูณกับกรณที่3ของ x หรือ x กำลังเศษ1ส่วน3นะแล้วทั้งหมดกำลัง20จะเห็นว่า f มี2ชั้นนะครับก็คือชั้นนอกคือวงเล็บกำลัง20ก่อนเนาะคุณครูไฮไลท์สีไว้ให้เพราะการ diff f ก็จะ diff ทั้งหมด2รอบรอบแรกก็จะได้เป็น20คูณกับวงเล็บกำลังถอยหลัง1คือ19แล้วอย่าลืมว่าเราจะต้อง diff ของในวงเล็บเทียบ x อีกทีหนึ่งอันก็คือ2บวกด้วย 3x กำลังเศษ1ส่วน3จับมา diff อีกรอบหนึ่งเนาะ2บวกด้วย3คูณกับ x กำลังเศษ1ส่วน3นะครับข้างในนี้นะครับต้องหน้าตาเหมือนกับสีฟ้าเป๊ะๆเลยคราวนี้นะครับเราจะได้ว่าข้างหน้าก็จะเหมือนเดิมแหละก็เป็น20คูณกับ2บวกด้วย3คูณกับ x กำลังเศษ1ส่วน3ยกกำลัง19แต่ด้านหลังนี้นะครับคุณครูเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะ diff 2ได้0นะครับแล้วก็ diff 3x กำลังเศษ1ส่วน3 3ไม่เกี่ยว diff x กำลังเศษ1ส่วน3ได้1ส่วน3แล้วชี้กำลังของ x ถอยหลัง1 1ส่วน3หัก1จะติดลบเศษ2ส่วน3เนาะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ f diff x นะครับเราแทนค่าเลยนะครับดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า f diff ลบ1นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามก็จะเท่ากับ20คูณกับวงเล็บหน้าเนี่ยกำลัง19นะครับ19คูณข้างในนี้นะครับก็คือ2ลบด้วย3นะครับที่ลบด้วย3เพราะว่าแทนค่า x เป็นเลขลบ1ใส่กรณที่3ไปก็ติดลบ1เหมือนเดิมเนาะ3คูณลบ1ก็เลยติดลบ3แบบนี้เลยละกันข้างด้านหลังนะครับก็จะเป็น3คูณกับเศษ1ส่วน3 3ส่วน3เนาะแล้วก็ x คือเลขลบ1กำลังลบเศษ2ส่วน3นะครับซึ่ง1กำลังลบ2ส่วน3นะครับเลขลบ1ก็จะกลายเป็นบวกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นบวก1เนาะ ก็จะได้เท่ากับ 20 นะครับ วงเล็บกำลัง 19 นี้คือเลขลบ1เนาะกำลัง 19 ส่วนด้านหลังนี้นะครับได้เลข 1 นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้คำตอบสุดท้ายออกมาเป็นลบ 20 นั่นเองครับ ข้อที่ 16 นะครับกำหนดให้ y เป็นพหุนามอยู่ในรูปตัวแปร u u อยู่ในรูปตัวแปร s แล้ว s อยู่ในรูปตัวแปร t ถาม diff y เทียบ t นะครับ เมื่อ t เป็นเลข 1 เนาะ เพราะฉะนั้น เป็นการอนุพันธ์โดยอาศัยกฎลูกโซ่เนาะ เราใส่สูตรก่อนเลยก็ได้นะครับ เราอยากได้ diff y เทียบ t นะครับ dy by dt ซึ่ง diff y จริงๆ เราต้องเทียบกับตัวแปร u เนาะ แล้วเราค่อยคูณต่อด้วย diff u เทียบตัวแปรที่ u ผูกพันก็คือ s สุดท้ายเราเอา s ไป diff เทียบกับตัวแปร t เราก็เลยต้องมี 3 ตัวนี้ dy by du du by ds แล้วก็ ds by dt ทำเสร็จค่อยแทนค่า t ด้วยเลข 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาทั้งหมด 3 step นะครับลำดับแรกนะ เรามี y เท่ากับ u กำลัง2ลบ4ทั้งหมดกำลังลบ1นะครับ อันนี้คือครูย้ายขึ้นมาชั้นบนเนาะ เพราะฉะนั้น diff y เทียบ u dy by du ก็กลายเป็น diff วงเล็บกำลังลบ1เนาะ ได้ลบ1คูณกับวงเล็บนะครับกำลังถอยหลัง 1 ก็คือลบ2แล้วเด็กๆต้อง diff ของที่อยู่ในวงเล็บอีกที อาจารย์ diff ของที่อยู่ในวงเล็บเลยเนาะ diff u กำลัง2ลบ4ก็จะได้ 2u ลบ0เนาะก็คือ 2u เฉยๆนะครับ เราเลยได้ว่า dy by du ก็จะเท่ากับลบ 2u หารด้วย u กำลัง2ลบ4นะครับ ทั้งหมดกำลัง2นะครับ อันนี้คือ dy by du ลำดับต่อไปเราได้ตัวแรกแล้วเนาะนะครับ เราได้ dy by du แล้ว เราไปหา du by ds ต่อนะครับ จากที่โจทย์กำหนดให้นะครับว่า u เท่ากับ 3s บวก 2 เพราะฉะนั้น du by ds นะครับ diff เทียบตัวแปร s ก็จะได้ 3 เฉยๆเนาะ 3s ได้ 3 diff 2 ได้ 0 นะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อที่ 3 นะครับ s เท่ากับ t กำลัง 2 เพราะฉะนั้น ds by dt ds by dt ก็จะเท่ากับ 2t นะครับ ds by dt ก็เท่ากับ 2t เราก็จะได้ทั้ง 3 อนุพันธ์นี้เก็บไว้ dy by du ได้เท่ากับเท่านี้ du by ds นะครับ du by ds เท่ากับ 3 ds by dt นะครับ ds by dt ก็เท่ากับ 2t เนาะ ก็จะได้ว่า dy by dt นะครับ เท่ากับลบ 2u ส่วนด้วย u กำลัง2ลบ4ทั้งหมดกำลัง2คูณด้วย du by ds ก็คือคูณด้วย 3 แล้วก็คูณด้วย ds by dt ก็คือ 2t นะครับ dy by dt หน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อไปให้ diff y เทียบ t และแทนค่า t ด้วย 1 นะครับ ตำแหน่ง t เป็น 1 เนี่ยแทนได้ แต่ว่า จะติดตัวแปร u ต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องมาพิจารณาต่อว่าเมื่อ t เป็น 1 นะครับ u เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อ t เป็น 1 เราจะได้ว่า s ก็จะมีค่าเท่ากับ 1กำลัง2พอทราบค่า s เอา s ไปแทนก็จะทราบค่า u เนาะแน่นอนว่าจริงๆ ถ้าเราทราบค่า u เราก็ไปแทนค่าหาค่า y ได้ด้วยนะครับ เรามาพิจารณานะครับ เมื่อ t เท่ากับ 1 นะครับ s ก็จะเท่ากับ t กำลัง2ก็เลยเป็น 1กำลัง2ได้ 1 เนาะแล้วดังนั้นเราจะได้ว่าu เท่ากับ 3s บวก 2 เราทราบว่า s คือ 1 ก็กลายเป็น 3 คูณ 1 บวก 2 ได้ u ออกมาเป็น 5 นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้ว่าค่า t เท่ากับ 1 ค่า s เท่ากับ 1 ค่า u เท่ากับ 5 นะครับ เราก็แทนค่าตัวแปรที่เราจำเป็นต้องแทนใน dy by dt ได้แล้วนะครับ เราเลยได้ว่า dy by dt เมื่อ t ของเราเนี่ยเท่ากับ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 2 u คือ 5 เนาะคูณ 5 หารด้วยข้างล่างก็จะเป็น 5กำลัง2ลบ 4 ทั้งหมดกำลัง2อีกทีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น 3 2 6 คูณ t คือ 1 เนาะนะครับ ได้เท่านี้ซึ่งคิดเลขแล้วก็จะได้เป็นลบ 60 ส่วนด้วย 21 ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ข้อ 17 ครับกำหนดให้ f(x) เป็นฟังก์ชันตัวนี้เนาะอนุพันธ์อันดับ 3f หน้าตาเป็นแบบนี้ให้หาว่า a b และ c ตรงนี้จับมารวมกันเท่ากับเท่าไหร่ครับ อนุพันธ์อันดับ 3 ก็จะต้องทำการ diff ทั้งหมด 3 ครั้งเนาะเริ่มต้นจากอันดับ 1 ไปอันดับ 2 แล้วก็ไปอันดับ 3 อีกที หลังจากนั้นค่อยเทียบกับตัวแปรที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ จากโจทย์คุณครูปรับรูป f(x) ก่อน f(x) คือ 3x กำลัง4ลบ 2x นะครับ ตรง root x เราเปลี่ยนเป็น x กำลังเศษ1ส่วน2เนาะเราลบด้วย 5 อนุพันธ์อันดับ 1 ก็จะได้เป็นนะครับลำดับแรก diff ครั้งที่ 1 เนาะ diff 3x กำลัง 4 ย้าย 4 ลงมา จะกลายเป็น 12 กำลัง x ถอยหลัง 1 เหลือ 3 เนาะลบ 2x diff x ได้ 1 ก็เลยเหลือลบ 2 เศษ1ส่วน 2 x กำลังถอยหลัง 1 ก็เป็นลบเศษ1ส่วน 2 แล้วก็ diff ลบ 5 ได้ 0 ไม่เขียนนะครับ ต่อไปลำดับที่ 2 อนุพันธ์อันดับ 2 คือการเอาอนุพันธ์อันดับ 1 นะครับ ก็คือบรรทัดบนนี้มา diff อีกรอบ diff 12x กำลัง 3 ย้าย 3 ลงมา 30 12 เป็น 36 ชี้กำลัง x ถอยหลัง 1 เหลือ 2 เนาะ ดิฟลบ 2 จะได้ 0 แล้วนะครับ เป็นค่าคงที่ครูไม่เขียน ส่วนตัวหลังนี้ย้ายลบ1ส่วน2มาเจอกับ1ส่วน2กลายเป็นลบเศษ1ส่วน4ชี้กำลังต้องถอยหลังนะครับ เป็นลบเพิ่มขึ้นเป็นลบเศษ3ส่วน2ได้แล้วว่าอนุพันธ์อันดับ 2 หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์อันดับ 3 นะครับ ดิฟครั้งที่ 3 เกิดจากการเอาครั้งที่ 2 มาดิฟอีกที ชิ้นหน้าย้าย 2 มาเจอ 36 เป็น 72 นะครับ 72 x กำลัง 1 เนาะ แล้วก็ชิ้นหลังย้ายลบ3ส่วน2มาคูณกับลบ1ส่วน4ลบลบกลายเป็นบวกเศษ3ส่วน8ชี้กำลัง x ถอยหลังอีก 1 เป็นลบ5ส่วน2นะครับ เมื่อเทียบ A B C นะครับ A ของเราคือเลขหน้า x ก็คือ 72 B คือเลขใต้ 3 ก็คือ 8 แล้วก็ C นะครับ C มันเป็นลบ C นะ ต้องระวังนิดนึง ลบ C ส่วน 2 คือลบ5ส่วน 2 แสดงว่า C คือเลข 5 นะครับ จะได้ว่า A B C บวกกันนะครับ A บวก B บวก C ก็จะเท่ากับ 72 บวก 8 ค่า C cat คือเลข 5 นะครับ ก็ได้เป็น 85 นั่นเอง